สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Unbox ในกล่องมีอะไร นั่นเองนะครับผม ก็เช่นเคยนะครับกับรายการ Unbox รายการที่จะพาคุณผู้ชมทุกๆท่านไปรู้จักของเล่นต่างๆที่อยู่ในกล่องกัน ไม่ว่าจะเป็นของเล่นแบบไหนไม่ว่าจะมีกล่องหรือไม่มีกล่องก็ตามเราก็จะจัดมาให้ดูนะครับว่าของเล่นข้างในนั้นมีอะไรอยู่นั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้ก็เช่นเคยนะครับกับการรีวิวการ์ดไฟแวนการ์ดภาษาไทย โดยวันนี้ผมเองกำลังที่รับหน้าที่ในการดำเนินรายการเช่นเคยนะครับ สวัสดีครับ ก็นี่ก็จะเป็น decklist แวนการ์ดภาษาไทย แคนเจเนซิส ที่ เป็นสายสมบัติสวรรค์ที่เจมิสกิใช้นะครับ ก็เป็นเป็นของเก่าแล้วแหละ แต่ว่าก็จะมา ก็จะมาเอามาแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอามาแบบว่า ย้อนรอยความหลังแล้วกันนะครับ ก็มาทบทวนความหลังกันว่า เออแวนการ์ดภาคก่อนนะเนี่ยแคนเจเนซิสถือว่าแบบถือว่ามาแรงมาก แล้วก็คนใช้หรือคนเล่นเอาไปแข่งก็เยอะ แล้วก็มันก็เป็น deck ที่แบบ แล้วมันก็แบบเดี๋ยวเรียกว่าไงดี คือเจเนซิสอ่ะมันมี skill ที่แบบว่ามันมันเก่งอ่ะมันเก่งหลายตัวเลย แต่ว่า unit ในแคนเจเนซิสอ่ะมันเก่งหลายตัว แต่ว่ามันก็แบบ คือ คนที่เล่นอ่ะมันก็แบบเยอะใช่ไหม แล้วแบบมันต่อพลังหรือว่า skill มันก็โหดมากอะไรอย่างนี้ มันต่อ combo ถ้า combo ติดก็จะโหดมาก แล้วก็ แต่ว่าที่ผมทำคลิปนี้ขึ้นมาเนี่ยก็เพื่อที่จะไว้เป็นแนวทางการจัด deck เฉยๆนะไม่ได้บอกว่า deck นี้เป็น deck ที่ดีที่สุดต้องจัดตามเป๊ะๆไม่ใช่ ผมทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะไว้เป็นแนวทางการจัด deck เพื่อให้คุณผู้ชมดูแล้วไปปรับประยุกต์ใช้กับ deck ตัวเองนะครับ ใครอยากจะลดอยากจะเพิ่มไปไหนก็แล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะครับ ก็ ก็ขอแค่อย่างเดียวก็คือจัดตามกติกาก็แล้วกันนะครับ อย่าไปแบบใส่คีสักยี่สิบกว่าใบอย่างเงี้ยโอ้โหไม่ไหวหรือว่าใส่ พี จี เกินสี่ใบ หรือว่าใส่ฮิลเกินสี่ใบอันเนี้ยไม่ได้นะครับ โอเค ก็จัดตามกติกาเนาะ ก่อนอื่นก็มาเริ่มที่ตัวเริ่มกันดีกว่าว่ามาดูกันดีกว่าว่าเราใส่การ์ดอะไรบ้าง มาดูที่ตัวเริ่มแล้วกันนะครับ ก็ใส่ใบนี้วิลซีแห่งสงครามอาเมโนโฮอาคาริทำไมใส่ตัวนี้ก็ถึงแม้ deck ของผมจะเป็นสายสมบัติสวรรค์แต่ว่าผมเล่นแบบผมเล่น ผมเล่นแบบว่าเรียกว่าไงดีผมเล่นโดยใช้แบบ จะเรียกว่าไงผมมีผมเล่นมินาวาเป็นหลักนะครับ ก็ ไม่ต้องชาร์จเยอะ ถ้าชาร์จเยอะแล้วเนี่ย deck จะเอาก่อน แล้วก็แบบมันจะแพ้ง่าย แล้วก็เป็นตัวที่ชาร์จฟรีตอนช่วงเกรดสามนะครับ ก็ผมเล่นโดยผมเล่นมินาวาเป็นหลักก็ไม่ต้องแบบไม่ต้อง soul ไม่ต้องเยอะอ่ะเออมันก็แบบ ก็ชาร์จชาร์จไปแค่แบบว่าให้แบบพอที่จะแบบมี soul ประมาณนึงอ่ะเออพอจะเป็นจ่าย cost ได้ไม่ต้องชาร์จเยอะเหมือนดาอิลิโกล่าอะไรอย่างเงี้ย ต่อมา Critical Trigger ผมก็จะใส่ใบนี้นะครับ ก็เป็นสมบัติสวรรค์แห่งการมองไกล Clear Angel ก็ เป็น Critical Trigger นะครับ ใส่มาสี่ใบ ก็ติดชื่อสมบัติสวรรค์ด้วยนะ เออ แล้วก็แบบว่า ก็นะ ใส่มาสี่ใบ ต่อมาก็เป็น Critical Trigger วีรศิแห่งสงครามคุคุริฮิเมะใส่มาสี่ใบ แล้วก็ แม่มดเลมอนรีบอจิโน่นะครับใส่มาสี่ใบ Critical Trigger นะ แล้วก็มี อีกสี่ใบที่เหลือก็ใส่ Heal Trigger นะครับ ก็ ใส่มาสี่ใบแน่นอนนะครับ ก็ ก็จะมีคีสิบสองอัดมาสิบสองใบเลย คีที่ผมอัดมาก็จะมีสิบสองใบ ก็ แล้วก็มี heal สี่ใบทำไมถึงอัดคีสิบสองใบถ้าไม่ใส่ดอเลยเหรอแล้วไม่กลัวมือไม่หนาเหรอ อะไรอย่างนี้ก็ คือ deck ที่ผมเล่นน่ะ มันเป็น deck ที่เล่นโดยใช้มินาวาเป็นหลัก เล่นเล่นมินาวาเป็นหลัก แต่ว่ามันก็มี Legion ด้วยในปนๆมาในนี้บ้าง ซึ่ง ก็เวลาเรา Legion อ่ะ เราก็จะวน trigger ใน drop zone ลงเข้ากับเข้าไป deck ใน deck ใช่ไหมเออ ก็ มี critical trigger เยอะๆ มันก็จะกดดันได้เยอะกว่าไง แล้วก็ถ้าใส่ draw trigger ไปอ่ะ มันก็จะแบบเราจั่วการ์ดไปเรื่อยๆอ่ะ deck จะเอาก่อนไง เออ ถ้าการ์ดมันขึ้นมือเรื่อยๆนะ ก็เลยนี่เป็นสาเหตุที่ใส่มาทั้งหมดคีสิบสองใบ แล้วก็ ถ้าเล่นมินาวาเป็นหลักด้วยอ่ะ ก็ถ้ามีคีเยอะๆ มันก็จะยิ่งกดดันอีกฝ่ายได้ ดีนะครับ ก็อีกฝ่ายก็ต้องแบบปา พี จี มาเยอะๆ แล้วก็แบบ เราก็จะมีโอกาสชนะสูงนะครับ โอเค ต่อมาก็จะเป็นเกรดหนึ่งนะครับ ผมก็จะใส่ใบนี้ อ่ะ เทพธิดา แห่ง การผูกรักยูโนะนะครับ ก็ เป็นตัวที่คอยช่วยตีก็ได้ boost ก็ดีนะครับ ก็เป็นตัวที่ ถ้าติดชื่อสมบัติสวรรค์ก็จะบวก สามพัน นะครับ ก็จะเป็นตัวที่แบบว่า เออ มันตีง่าย แล้วก็มัน boost ก็ดีด้วยนะครับ ต่อมาที่แน่ๆที่ต่อไปก็เป็นเกียร์หนึ่งใบต่อมาก็จะที่แน่ๆก็เลยก็คือต้องใส่ใบนี้ก็คือ พี จี แล้วก็จะใส่ พี จี สี่ใบนะครับ ก็เป็นตัว บางคนอาจจะอยากใส่แบบเป็น พี จี ของที่มิซากิเล่นก็คือเป็นของตัวคุชินาดะ แต่ว่า ผมชอบใบนี้มากกว่า <laughs> ไม่ได้ว่าแบบต้องเป็นใบนี้นะ เออ ที่ผม ไม่ได้แปลว่าใบนี้ใส่ใบนี้แล้วจะแบบ deck จะเก่งนะ เออ ก็ มันมันน่ารักดีผมเลยชอบ มันก็ใส่มานะครับ เป็น เออเป็น พี จี แม่มดนะครับ โอเค ต่อมาก็จะเป็น ใบนี้ใส่มาสามใบนะครับ ก็จะเป็นแม่มดส้มวาเลนเซียนะครับ ก็เป็นตัวที่คอยช่วยชาร์จตอนที่ตก drop zone จาก soul นะครับ ก็เป็นตัวที่ช่วย ในการ เป็นตัวที่ช่วยชาร์จ soul ได้โดยไม่ต้องจ่าย cost เยอะก็แค่ตก drop zone จาก soul ก็พอนะครับ ต่อมาสามใบที่เหลือเกณฑ์หนึ่งที่ผมจะใส่นี่ก็คือ เอ่อตัวตัวนี้ อ่ะก็คือออเดนโอนะครับ ก็เป็นตัวที่ คอย เอาสมบัติสวรรค์จาก drop zone ไปไว้ใต้กองการ์ด แล้วก็ บวกพลังให้สมบัติสวรรค์ใบอื่น ในสนามได้ในสนามไม่ใช่ใบอื่นดิ สามารถเพิ่มพลังให้สมบัติสวรรค์ในสนามได้ ใบละ ห้าพัน นะครับ ก็เป็นตัวที่แบบเป็นตัวเพิ่มพลังอย่างดีนะครับสำหรับสมบัติสวรรค์ก็ สังเกตได้ว่านี่มันไม่ใช่เออ deck ที่ผมจัดเนี่ย อันนี้มันไม่ได้เป็นสายสมบัติสวรรค์ล้วนนะเออมันก็แบบ เป็นเป็นเล่นแบบ ก็พอตามงบประมาณนะครับ ก็ นะ ก็ ผมเล่นโดยใช้มิเนอร์ว่าเป็นหลักไงก็ผมก็คิดว่าเออถ้าเล่นโดยถ้าเล่นถ้าถ้าเล่นแบบจะเรียกว่าไงดี ถ้าเล่น ถ้าเล่นสายมิเนอร์ว่าเป็นหลักอ่ะมันก็จะแบบว่ามันไม่จำเป็นต้อง fix ว่ามันต้องเป็นสมบัติสวรรค์ทั้งหมดไงเออมันก็จะแบบใส่การ์ดอะไรก็ได้มันก็อะไรที่มัน support ได้ก็ใส่ใส่ไปนะครับต่อมาก็เกรดสองนะครับผมก็จะใส่ใบนี้นะครับ นั่นก็คือ แม่มดองุ่นกลับมาใส่มาสามใบนะครับก็ เป็นตัวที่ เหมือน skill เหมือนกับแม่มดส้มนะครับก็ตกกับ soul และชาร์จ soul สองนะครับต่อมาก็จะเป็นเกรดสองใบต่อมาก็จะใส่ใบนี้นั่นก็คือ วิลาสีแห่งสงครามซาโฮฮิเมะก็ใส่มาสามใบนะครับเป็นตัวที่ตีฮิตและได้ชาร์จนะครับ แต่ว่า skill มันก็จะแบบชาร์จสามเลยนะใครอย่าไปชาร์จอย่าไปชาร์จคือถ้าชาร์จเนี่ย คือใช้ skill skill ดีแต่ว่าอย่าชาร์จแบบอย่าใช้บ่อยนะครับเพราะว่า deck เราจะเอาได้ถ้าเกิดว่าเราชาร์จ soul เพลิน มากเกินไป ต่อมาสี่ใบที่ผมจะใส่นั่นก็คือใบนี้นะครับนั่นเองนะครับก็คือ เทพธิดาแห่งพฤกษาจูปิเตอร์นะครับก็เป็นตัวที่ติดชื่อสมบัติสวรรค์ก็จะบวกสามพันใส่มาสี่ใบเป็นตัวตีแบบ ตัวตีสำคัญนะครับต่อมาก็จะเป็นหนึ่งใบสุดท้ายเสียดายที่มันมีแค่ใบเดียวก็คือ สมบัติสวรรค์แห่งโชคชะตานอออนนะครับก็ก็ติดชื่อสมบัติสวรรค์ด้วยแล้วก็ skill ก็คือตก drop zone และบวกพลังให้ vanguard ห้าพันนะครับ ก็ นะก็เกรดสองก็ใส่มาทั้งหมดสิบเอ็ดใบนะครับใส่มาเท่านี้เสียดายที่ สมบัติสวรรค์ นอออนมันแบบ เกรดสองสมบัติสวรรค์ที่ผมใส่มามันมีแค่แบบว่าใบเดียวนะครับถ้ามันมีสัก สี่ใบหรือสามใบก็จะดีมากแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับ ก็ เสียดายที่มีแค่ใบเดียวนะครับ เออแล้วก็เกรดหนึ่งผมใส่มาทั้งหมดสิบสี่ใบแล้วก็เกรดสองใส่มาทั้งหมดสิบเอ็ดใบนะครับ ต่อมาก็มาดูกันที่เกรดสามนะครับเกรดสามผมก็จะใส่ ใบนี้แน่นอนนั่นก็คือต้องใส่สมบัติสวรรค์แห่งปัญญาแองเจลิก้าเป็นตัว break ride นะครับก็ ใส่มา ก็มันจะจริงๆแล้วมันต้องใส่สัก สามสี่ ใบ แต่ว่าผมมีแค่ใบเดียวก็ตามงบนะครับ ต่อมาก็เป็นใบนี้ ซึ่งมันไม่ติดมันไม่ติดชื่อสมบัติสวรรค์แต่ว่ามันเป็นตัวคอยช่วยตีก็ ไหนๆก็ไม่มีสมบัติสวรรค์แห่งปัญญาแองเจลิก้า มันมีแค่ใบไหนๆก็มีแค่ใบเดียวแล้ว ผมก็ใส่ใบนี้แทนก็ได้ก็คือ แม่มดหมาป่าแซฟฟอนก็ใส่มาสองใบ มันไม่ติดชื่อสมบัติสวรรค์แต่ว่า มัน ตีง่ายอ่ะ เออ มันอยู่ช่อง van ก็ได้ อยู่ rear ก็ดี เออ มันก็ไม่เป็นไร ก็ใส่ใบนี้มา แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นใบนี้ อ่ะ ใบนี้ติดชื่อสมบัติสวรรค์นะครับ นั่นก็คือเป็นคู่ลีเจียนกับ เอ่อ สมบัติสวรรค์แห่งโชคชะตานออนก็คือใบนี้ ใบนี้นะครับ ก็คือ ซี อี โอ สมบัติสวรรค์แห่งจักรวาล ซี อี โอ อิกดาชิลนะครับ แล้วต่อมาก็สี่ใบที่เหลือก็จะใส่ใบนี้ นั่นก็คือ สมบัติสวรรค์แห่งสัพพปัญญามินาวาใส่มาสี่ใบก็ผมเล่นโดยใช้ผมเล่นมินาวาเป็นหลักก็บอกไปแล้วนะครับ ว่าผมเล่นโดยมีมินาวาเป็นหลัก ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากที่จะแบบไปดู คนไปดู decklist คนที่แบบว่าแวนการ์ดที่เป็น clan เจเนซิสสายสมบัติสวรรค์ที่แบบเป็นสมบัติสวรรค์ทั้ง deck เลยอ่ะมันก็ เออก็ นะก็ต้องขออภัยด้วยผม เพราะว่าผมมีแบบว่า เออมีการ์ดที่มันเยอะเยอะแยะอ่ะเออมันแบบว่ามันไม่ได้ว่าผมไม่มีอ่ะเออเอาง่ายๆคือผมไม่มีสมบัติสวรรค์ทั้ง deck แต่ว่าใครอยากจะไปดูของคนอื่นก็ต้องแบบว่าก็เออก็ไปดูได้นะครับ เพราะว่า เออ เพราะว่าบางคนจัดสมบัติสวรรค์ทั้ง deck แล้วมันมีครบเลยทั้งแบบสมบัติสวรรค์ตัว break ride หรือสมบัติสวรรค์ลีเจียนอะไรอย่างเงี้ยเออถ้าเกิดว่าของใครที่แบบมีครบแล้วเนี่ยก็นะผมก็ต้องขออภัยด้วยจริงๆเพราะว่ามันมีเท่านี้นะครับ งบผมมีเท่านี้จริงๆผมก็ต้องขออภัยด้วยก็ นี่ก็จะเป็นเกรดสามทั้งหมดที่ใส่ไปนะครับ ต่อมามาดูแนวทางการเล่นดีกว่า อันดับแรกเลยก็คือ เรา ride เป็นเกรดในช่วงเกรดหนึ่งเกรดสองอะเราไม่ซีเรียสอยู่แล้วเรา ride อะไรไปได้อะไรไปก็ได้แต่ว่า แต่ว่าถ้าเกิดว่าในมือเราอะมีเป็นแบบมันขึ้นตัว มันมันต้องดูสถานการณ์ก่อนว่าบนมือเราอ่ะขึ้นใบไหนมา ถ้าเกิดว่ามันขึ้น ถ้าบนมือเราขึ้นลีเจียนมาอย่างนี้ แน่นอนว่าเราต้อง ride เป็น ใบนี้นะครับ อ่ะแม่มดส้มนะครับ เพราะว่าอะไรแล้วก็เพราะว่า มันอยากถ้าเรา ride ปุ๊บมันก็ ถ้าเรา ride เป็นตัวนี้ปุ๊บมันก็จะอยู่ใน soul ตอนที่เรา ride ในใน turn ถัดๆไปนะครับ ต่อมาก็จะแบบว่าเกรดสองก็ใส่ก็ ride เป็นอะไรก็ได้อะ ride แต่ถ้าเดียว ride แบบนี้จะดีสุด เพราะว่า ในตอนที่เราใช้ skill หรือ soul blast ออกอะไอ skill ของสองตัวเนี้ยมันก็จะแบบ เอ่อ ทำงานนะครับก็คือได้ได้ soul charge สองใบได้โดยอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ ต่อมาถ้าเผื่อว่า แต่ว่าถ้าเกิดว่าอยากเล่นให้ดีอ่ะก็อาจจะ ride เป็นตัวนี้ไปเลยก็ได้ก็ ถ้าให้ดีสุดอ่ะเราต้องมี break ride อยู่ในมือก่อนอันดับแรกนะครับถ้าอยากให้แบบเจเนซิสเราตีแรงอ่ะ เอา break ride เราเราเรามี break ride จะดีสุดเรายืนด้วย break ride ดีสุดนะครับเพราะว่า เอ่อ เพราะตัว break ride อ่ะมันก็ไม่ได้แปลว่ามันไม่ได้เป็นมันไม่ได้แบบมีแค่ว่ามันเป็นร่างแรกของ cross ride นะมันมีดีตรงที่ ตอนตีตอนมันตีอ่ะมันได้ชาร์จฟรีหนึ่งหนึ่งหนึ่งใบได้ soul charge ฟรีอีกทีหนึ่งใบ คือได้ได้ได้ soul ได้ชาร์จเพิ่มหนึ่งใบอ่ะถ้าเกิดว่าตัวนี้ตีอ่ะเออ ก็ ก็ถ้ามี break ride ถ้า ride แบบถ้า ride break ride มันก็จะดีสุดนะครับแต่ว่าประเด็นคือผมมีแค่ใบเดียวเพราะฉะนั้นผมเองก็จะต้อง เอ่อ หรือว่าถ้าเกิดว่าใครเบรกถ้าไม่ใคร break ride ไม่ขึ้นมือก็ อาจจะแบบ ride มินาว่าไปเลยก็ได้เพราะว่า เพราะว่า เอ่อ skill ของตัวนี้ถ้า boost ให้มินาว่า ก็จะได้ชาร์จฟรีหนึ่งใบใช่ไหมแล้วก็พอ หลังจาก soul blast ออกก็ skill ของแม่มดส้มกับแม่มดองุ่นในนี้ก็จะทำงานก็คือได้ชาร์จฟรีสองใบก็ได้ชาร์จ ก็ได้ชาร์จเพิ่มอีกสี่ใบเลยนะเออก็คือตัวนี้ได้ชาร์จหนึ่งก็ใช้ skill มินาวาได้แล้วถ้าเกิดว่าเรามี damage สี่ใบ แต่ว่าถ้าให้ดีสุดอะเราควรจะ break ride จะดีสุดเพราะว่า เออ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรา break ride ปุ๊บเนี่ย แวนการ์ดเราอ่ะมันก็จะยืน พลังของแวนการ์ดเราก็จะเป็นสองหมื่นสามซึ่ง โอเคถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ break ride ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าถ้าเกิดว่า break ride ไม่ขึ้นมือก็อาจจะถูก เอตัว สมบัติสวรรค์ร่างแรกเนี่ย ตัวแองเจลิก้าอาจจะถูกชาร์จโดยที่เป็นตัว อาจจะถูกชาร์จโดย skill อื่นของ unit ในสนามเราก็ได้อาจจะชาร์จด้วย เอ อาจจะชาร์จด้วยแม่มดสองใบนี้ก็ได้ที่ตก drop zone หรือไม่ก็ อาจจะถูกชาร์จด้วยตัวนี้อ่ะช่วยชาร์จ หรืออาจจะถูกชาร์จด้วยตัวนี้ก็ได้ที่เป็น อ่ะ skill อ่ะ สี่ใบนี้จะช่วยชาร์จให้แวนการ์ดเรานะครับ ก็ ทำไงก็ได้ที่ถ้าเกิดว่า break ride ไม่ขึ้นมือก็ทำไงก็ได้ที่จะแบบให้ร่างมินาว่ามันติด cross ride ก็ ถ้า cross ride ติดไปด้วยก็จะดีมากเพราะว่า ถ้ายืนหมื่นสามมันป้องกันได้ง่ายใช่ไหมล่ะก็มันมีมันมีสี่ใบเนี้ยที่แบบ คอยช่วยชาร์จแวนการ์ดก็ ก็อาจจะเป็น skill ของตัวนี้ก็ได้ที่เอาใบนี้เข้า soul ได้ ที่ไม่ใช่เอาใบนี้เข้า soul ที่ ชาร์จใบนี้ติดมาด้วยได้ หรืออาจจะเป็นอาจจะถูกชาร์จติดมาจาก skill คือ เอาง่ายๆอ่ะคือจะเรียกว่ามันไม่จำเป็นต้อง break ride ก็ได้ ถ้าจะให้ cross ride ติดอ่ะก็ก็อาจจะถูกชาร์จด้วย skill ของสี่ สี่ใบนี้ก็ได้ในใบไหนก็ได้ เออ ก็อาจจะถูกชาร์จด้วยซาโฮฮิเมะหรืออาจจะถูกชาร์จด้วยแม่มดส้มอาจจะถูกชาร์จด้วยแม่มดองุ่นหรืออาจจะถูกชาร์จด้วยตัวเริ่มก็ได้ เพราะว่ามันไม่จำเป็นต้องแบบว่าถ้าอยากให้ถ้าอยากยืน cross ride มันไม่จำเป็นต้อง break ride มันไม่จำเป็นต้อง cross break ride ก็ได้ไงเออ มันไม่จำเป็นต้อง ride ตามลำดับ มันอาจจะถูกชาร์จด้วย skill จาก unit อื่นโอเค ก็ แล้วก็ rear guard ซ้ายขวาก็มาดูกันดีกว่าว่าเราจะแบบ ว่าเราจะควรที่จะจัดบอร์ดยังไงนะครับ ก็อันดับแรกก็คือ ข้างหนึ่งอ่ะเราควรที่จะแบบว่าเป็น อ่ะเป็นใบนี้อ่ะ ก็ข้างหนึ่งอาจจะแบบเป็นจูปิเตอร์ที่ตีแรกตีสักแรงๆหน่อยนะครับ ก็ นะ แล้วก็ คือ อัน rear guard เราอ่ะมันตีแรงแบบว่ามันตี มันตีมันแล้วแต่ว่าสถานการณ์ที่เราจะจัดบอร์ด การจะจัดบอร์ดเนี่ยมันอยู่มันขึ้นอยู่กับว่าสถานการณ์ตอนนั้นน่ะเราแบบเป็นยังไงนะครับ ถ้า damage อีกฝ่ายมันแบบมันยังมีน้อยหรือว่ายังมีไม่พออ่ะอาจจะแบบ อาจจะลงแบบนี้ ก็ได้แล้วก็ต่อ boost ด้วย อ่ะ ตัวนี้อ่ะ ก็อาจจะจัดบอร์ดนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่า เพราะว่าถ้าเกิดว่ามีตัวนี้คอยกดดันอ่ะคือซาโฮฮิเมะเนี่ยมันตีฮิตได้ชาร์จฟรี มันได้ชาร์จเลยสามใบ ถ้าคว่ำหนึ่งแล้วก็ชาร์จสาม ก็ อาจจะแบบว่า อ่าถ้าเกิดว่าสมมุติว่าเรา limit break ได้แล้วก็อาจจะแบบให้มินาวาตี แต่ว่าตอนมินาวาตีอ่ะอาจจะแบบว่าไม่ยังไม่ต้องต่อ boost ก็ได้ เพราะว่า ก็มันยังถ้าเกิดว่า จะเรียกว่าไงดี คือมันมันยังไม่ต้องยังไม่ยังไม่ต้องต่อ boost ก็ได้ เพราะว่ามันถ้าเกิดว่าโจมตีเสร็จมันก็ stand ได้อีกทีใช่ไหมล่ะเอาไว้ stand อีกทีแล้วก็ต่อ boost อีกทีก็จะตีแรงกว่าเดิม แต่ว่าถ้าอีกฝ่ายปา พี จี มาสองรอบก็ทำใจนะครับ <laughs> นะครับ ก็ ก็ตีปุ๊บก็ ก็มินาว่าก็ตีตอนตีตอนมินาว่าตีครั้งแรกอะเราก็ ไม่ต้องต่อ boost แล้วก็ ถ้าเกิดว่าอีฝ่ายแบบป้องกัน ป้องกันมาอย่างเงี้ยเราก็อาจจะแบบตอนเช็ค drive check ตอนโจมตีครั้งแรกก็อาจจะแบบเพิ่ม trigger ถ้าได้ trigger ก็อาจจะเพิ่มให้มินาว่าไปก่อนก็ได้แล้วถ้าเกิดว่าตีอีกรอบนึงแล้วอีกฝ่ายป้องกันได้ก็ อาจจะแจก trigger ให้ซ้ายขวาก็ได้อะไรอย่างนี้ก็นะ หรือไม่ถ้าเกิดว่า เราเล่นแบบว่าเล่นด้วย Legion อ่ะเป็นยังไงอ่ะ สมมติว่าเล่นด้วย Legion ก็ตัวเพิ่ม soul ก็อาจจะน้อยแต่ว่า นะก็ เราอาจจะแบบว่า เพราะว่าตัวเพิ่ม soul เราอ่ะ สองใบนี้มันมีเงื่อนไขใช่ไหมล่ะว่ามันต้องแบบว่า มันต้องตก drop zone จาก soul เพราะว่าเออมัน skill มันอย่างนี้แต่ว่า แต่ว่าถ้าเกิดว่า แต่ว่ามีตัวเพิ่ม soul อีกหนึ่งตัวที่เป็น trigger นั่นก็คือตัวนี้ก็คือคูคูดิฮิเมะ ก็อาจจะแบบยัด soul แล้วบวก สามพัน ให้ unit ไปไหนก็ได้ก็บวก สามพัน ไปนะครับ แต่ว่า ก็ แต่ก็ยังก็ได้ soul แค่เพิ่มมาใบเดียวอยู่ดีแต่ว่า ถ้าเกิดว่าเราเล่นแบบว่า สมมุติว่าเราเล่นมินาว่าแล้วแบบว่าเฮ้ย คือเรากดดันอีกฝ่ายยังไม่มากพอเพราะว่ายังยังกดดันอีกฝ่ายมากยังไม่ยังกดดันอีกฝ่ายไม่มากพอเพราะว่ายังแบบว่า ถ้าเราคิดว่าเอออีกฝ่ายมันมี พี จี อยู่ประมาณสักสองสามใบอย่างเงี้ย จะทำยังไงเพราะต่อให้มินาว่า stand ได้อีกรอบนึงอ่ะอีกฝ่ายก็อาจจะกาดได้ถ้าเรารู้ว่าอีกฝ่ายมี พี จี อาจจะ ride เป็นใบนี้ นะครับก็คือสมบัติสวรรค์แห่งจักรวาล ซี โอ อิดาชิวนะครับก็ อาจจะ Legion ไปเลยนะครับ Legion ไปเลยก็ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครกังวลว่าเงื่อนไขของ skill ของ Legion อ่ะมันต้อง soul blast หกใช่ไหม แต่ว่า แต่ว่า soul เราอ่ะอาจจะมีแค่แบบ สามสี่ ใบอย่างมากสุดนะเพราะว่า เออ แต่ว่าเพราะว่าตัวที่ช่วยชาร์จอะมันมีไม่กี่ตัวเพราะว่ามันมีแค่ตัวนี้ช่วยชาร์จตัวนี้ก็ช่วยชาร์จ นะครับแล้วก็ ตัวนี้ช่วยชาร์จนะครับ แล้วก็สองใบนี้ คือเนี่ยช่วยชาร์จ ตัวช่วยชาร์จมีประมาณห้าใบนะครับ ก็คือตัว break ride ตัวตัวเริ่ม แล้วก็ซาโฮฮิเมะแม่งดแม่มดองุ่นกับส้มนะครับ ก็ เออตัวช่วยชาร์จมีประมาณนี้ ซึ่ง มันชาร์จได้ไม่แรง เพราะว่า แต่ว่าถ้าอยากให้ ชาร์จแรงๆสุดก็เป็นก็จะเป็นใบนี้นะครับ ก็คือซาโฮฮิเมะก็ถ้าอยาก Legion แล้วใช้ skill ได้เลยก็คือ อ่ะอันดับแรกเราก็แบบ อาจจะไม่ได้ว่าต้อง ride แบบ ride เป็น Legion pure ๆ เราอาจจะแบบ ride เป็นแองเจลิก้าไปก่อน แล้วก็ break ride เออ break เอา Legion break เอา Legion ride ทับ break ride ไปเลย เพราะว่าตัว break ride มันได้ชาร์จอยู่แล้ว แล้วก็ตัวเริ่มก็ได้ชาร์จ แล้วก็ถ้าเกิดว่า ride ไปแล้ว แล้วถ้ามีแม่มดองุ่นกับแม่มดส้มใน soul ก็ ก็ถอด soul สามใบ แล้วก็ แล้วก็ได้ชาร์จจาก skill แม่มดส้มกับแม่มดองุ่นนี่นี่นี่ แม่มดส้มกับแม่มดองุ่นนี้ แล้วก็ได้ soul charge เพิ่มสี่ใบหรือถ้าใครดวงดีที่แบบว่าใน soul เรามีแม่มดองุ่นกับส้ม แบบสามใบสมมุตินะสมมุติแม่มดองุ่นกับแม่มดส้มสามใบเลยก็ ก็ดีนะครับ เพราะว่าได้ชาร์จที่เดียวหกใบก็ใช้ skill ของ Legion ได้เลย โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ แนวทางการจัด deck แล้วก็แนวทางการเล่น unit clan เจเนซิสสายสมบัติสวรรค์ก็มีเพียงเท่านี้ก็ อ่ะ หากใครชื่นชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ เออเพื่อไม่ให้พลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละ ก็ นะก็มินะว่ามันก็เล่นแบบว่ามันต้องคำนวณเยอะๆว่าแบบว่า soul เรามีเท่าไหร่การ์ดบนมือเราพอที่จะจ่าย cost ไหมอะไรอย่างนี้ก็ก็คำนวณดีๆครับ เพราะว่า มันอาจจะไม่เหมาะสำหรับคนที่แบบเป็นคนเริ่มเล่นนะครับ แต่ว่าแต่สำหรับแบบเป็นมันเป็น clan ที่ต้องแบบ มันเป็น clan ที่ต้องคำนวณเยอะนะครับสำหรับสายนี้นะครับ ก็สมบัติสวรรค์เป็น clan ที่ต้องคำนวณหรือว่า คอยกะดีๆ แล้วก็คอยแบบ คอยเล่นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันต้องคำนวณเยอะๆ มันต้องแบบเป็นเป็นพวกที่คำนวณเก่งๆนะครับ ถึงจะแบบว่าเออพอจะเล่นได้ แต่ว่าถ้าแบบเป็นพวกที่แบบ ชอบแบบว่าตีหนักๆตีแรงๆตีง่าย หรือว่าเล่นแบบไม่ยุ่งยากก็อาจจะไม่เหมาะสำหรับ คนไม่สามอาจจะไม่เหมาะสำหรับผู้เล่นแบบนั้นนะครับ โอเค ก็จบแล้วครับสำหรับการรีวิว decklist เอ่อแวนการ์ด decklist แวนการ์ด clan เจเนซิสสายสมบัติสวรรค์ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย